สวัสดียามเช้านะคะ กับภาวะโควิดที่ดุดัน ติดเชื้อเพิ่มขึ้นวันนี้อยู่ที่เมื่อวานนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าคนเนาะ เอ่อ ขอส่งกำลังใจนะคะให้กับทีมแพทย์พยาบาลแล้วก็ผู้ติดเชื้อทุกท่านทุกคนนะคะ เห็นใจกันทุกๆฝ่ายเลยค่ะ นานาพาเพลินวันนี้นะคะ เช้ามาพามาดูต้นไม้ที่สดใสเนาะค่ะ จะมาดูเจ้า ซิลิอุสคอนโดนางฟ้านะคะ ที่น้องกำลังดอกตูมๆออกมานะคะ น้องตัวนิดเดียวเองนะคะ ถ้าเทียบกับน้องแมวข้างๆนะคะ น้องมีดอกแล้วนะคะ ส่วนใกล้ๆกันก็คือโอพันเทียนะคะ ใบเสมาเนาะที่เราเรียกกันนะคะ ภาษาบ้านๆ แล้วก็มีเสียงน้องไก่นะคะ ตอนเช้า ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นกุมารเรียกทรัพย์ด่างนะคะ จะให้เห็นว่าใบน้องด่างเห็นไหมคะ อันนี้เป็นกุมารเรียกทรัพย์ด่างค่ะ นี่ค่ะ ใบน้องก็จะด่างออกมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวรอแตกใบใหม่ดูซิว่าใบอื่นจะด่างอีกไหมนะคะ น้องแตกใบใหม่มาแล้วน้องด่างนะคะ ซึ่งใบ เอาใบนี้ก็ด่างค่ะ แต่ว่าด่างยังอ่อนๆอยู่นะคะ แต่ใบแรกๆของน้องอะค่ะ ก็ไม่ด่างเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามาชัดก็ต่อเมื่อออกใบใหม่นะคะ ใบนี้ที่เป็นใบใหม่ล่าสุดนี่ด่างเห็นชัดเจนเลย นี่นะคะ อันนี้เป็นกุมารเรียกทรัพย์นะคะ เช้ามาก็สดชื่นกับต้นไม้ค่ะ ส่งกำลังใจให้ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลนะคะ ผู้ป่วยทุกคนนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าใจทุกๆฝ่ายเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ให้ดูรอบๆ มีน้องมะนาวด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้องนักกล้ามเพิ่งได้มาใหม่นะคะ เป็นตอบู ตอบูก็คือตอที่เป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ ที่เขาจะมีเป็นคล้ายๆปุย พอเราไปจับแล้วเขาก็จะเป็นลักษณะนี้เลย อันนี้เป็นรอยมือที่จับกันมานะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะนี้เลย เดี๋ยวรอให้เขาทรงตัวนิดนึง เพิ่งได้น้องมาเมื่อวานนะคะ น้องก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ เป็นตอที่สวยงามมากนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า อ่า นักกล้าม ซึ่งชื่อทางการเขาไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวจะหามาให้อีกทีนึงนะคะ ส่วนใกล้ๆกันนะคะ ก็จะคามารูนะคะ ก็เป็นคอนโดนางฟ้าที่ไม่ได้มีหนามนะคะ เป็นตอบูนะคะ ซึ่งตอนนี้เรามีตอบูทั้งหมด สามต้นนะคะ ก็คือน้องนักกล้าม เราจะให้ดูข้างหลังค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ดอกตุ่มใหญ่แล้วนะคะ ตุ่มดอกใหญ่ขึ้นมาแล้วค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ที่เขาออกดอกมาแล้วนะคะ เขาก็เรียกเป็นฝักนะคะ ก็จะสุกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ นานาพาเพลินพามาดูนะคะ น้องนักกล้ามตอบูสวยๆนะคะ กอใหญ่ๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ กับภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็ภาวะโควิดแบบนี้มีกำลังใจสู้ๆกันนะคะ แข็งแกร่งให้เหมือนกับกระบองเพชรค่ะ กระบองเพชรเขาอยู่ได้ทุกสถานการณ์นะคะ พวกเราก็เช่นกันนะคะ วันนี้นานาพาเพลินลากันไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ลากันไปก่อนด้วยน้องนักกล้ามนะคะ สวัสดีค่ะ